สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรายังคงอยู่กับหน่วยการเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืนนั่นเองค่ะ โดยเมื่อวานเราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับกลางวันกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวจะพามาทำความรู้จักช่วงเวลา กลางคืนกันบ้างนะคะ ช่วงกลางคืนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ นะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไป
มืดมิดครับครู
อะไรนะ อะไรนะคะปุณ
มืดมิด
ไม่ได้ยินเลย ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูเหมียวมีคำคล้องจองสนุกสนุกมาให้เด็กๆฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลย ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน ข้างแรมนั้นเดือนดับ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น ฉันก็ตื่นพร้อมๆกัน เย่นะคะ ก็ เราได้รู้คำเกี่ยวกับดวงพระดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์นะคะจะอยู่ในช่วงกลางวัน ส่วนวันนี้เราจะเจอคุณดวงจันทร์แทนนะคะ บางวันนะคะ ดวงจันทร์พระอาทิตย์เต็มดวงจันทร์เต็มดวงก็จะ เห็นเป็นพระจันทร์อยู่กลางฟ้า บางวันนะคะ
วันจะครึ่งดวงครับ
ใช่ บางวันก็ครึ่งดวง บางวันเหลือแค่เสี้ยวเดียว บางวันไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ อ่ะ ช่วงเวลากลางคืนหรือที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า night นะคะ อย่างเช่นเวลาเด็กๆ คนไหนเคยก่อนที่จะนอนแล้วคุณพ่อคุณแม่บอกราตรีสวัสดิ์เป็นภาษาอังกฤษบ้างครับ Good night นะคะ night อันนี้ก็คือกลางคืนนั่นเองนะคะ กลางคืนนะคะ หมายถึงช่วงระยะเวลาตั้งแต่หัวค่ำหัวค่ำก็คือพระอาทิตย์ใกล้จะตกลงดินแล้ว เริ่มฟ้าเป็นสีส้มมืดๆแล้วนะคะ จนถึงช่วงที่ไม่มีแสงอาทิตย์ นะคะ
เหม็น
ก็คือเป็นช่วงที่
เหม็นปะ เหม็นนี่เหรอ
สนิทที่สุดเลยนะคะ
ไม่ใช่
อ่ะคราวนี้ สิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าช่วงกลางคืนนั่นก็คือพระจันทร์นั่นเองนะคะ หรือดวงจันทร์ที่เรารู้จัก นี่คือรูปร่างของดวงจันทร์ที่แท้จริงนะลูกนะ ดวงจันทร์จะมีหลุมเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะคะ มีลักษณะเป็นทรงกลม สีขาวเทาๆนะคะส่องแสงสว่างเองไม่ได้นะคะลูกต้องใช้แสงจากดวงอาทิตย์มาตกกระทบ นะคะทำให้ เราเห็นว่าเป็นแสงดวงจันทร์ส่องอยู่จริงๆแล้วเป็นแสงจากดวงอาทิตย์นะคะฉะนั้นแต่ว่าจะไม่รุนแรงเท่านะคะเพราะว่าดวงจันทร์ไม่ได้ผลิตแสงเองอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์กระทบมาก็เลยมีแสงสว่างเล็กน้อยนะคะ หลุมขรุขระเหล่านี้นะคะเกิดจากการที่ดาวหางเวลาหรือดาวอุกกาบาตเวลาจะมาชนโลกแล้วเจอดวงจันทร์ดวงจันทร์ก็เลยรับปะทะให้เราแทนทำให้ดวงจันทร์นะคะมีลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะคะ คราวนี้ บางครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นดวงจันทร์ใช่ไหมคะดูบนท้องฟ้าก็จะมีเพียงแค่ครึ่งดวง เราก็จะเรียกพระจันทร์แบบนั้นว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ นะ ต่อไป ความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืนนั่นก็คือ1บนท้องฟ้านะคะช่วงกลางคืนจะมีดวงจันทร์และดวงดาวเสมอจริงๆแล้วบางคืนที่เราไม่เห็นเนี่ยจริงๆเขายังอยู่นะคะแต่ว่ามันเป็นช่วงที่เป็นช่วงเดือนดับของเขานะคะ จึงทำให้เราอาจจะไม่ได้เห็นบนท้องฟ้าแต่จริงๆแล้วเขายังอยู่กับเราเสมอนะคะแล้วก็มีดวงดาวด้วยนะคะดวงดาวเราจะเห็นชัดสุดคือตอนที่ไม่มีดวงจันทร์นะคะแต่ว่าต้องถ้าคนไหนอยากดูสวยๆต้องไปดูแถวๆต่างจังหวัดที่ไม่มีบ้านเรือนไม่มีคนอยู่นะคะเป็นแสงเป็นที่มืดๆนะอย่างเช่นเวลาไป ปีนเขาปิกนิกอย่างเงี้ยจะเห็นดวงจันทร์ชัดพระจันทร์หรือว่าดวงดาวชัดนะคะแสงสว่างจะมีน้อยนะคะ บางคืนอาจจะเห็นบ้างนะคะเพราะว่ามีแสงจากดวงจันทร์ส่องลงมาบางคืนคือไม่เห็นเลยเพราะว่าดวงจันทร์หายเนาะ ส่วนท้องฟ้านะคะช่วงที่ไม่เป็นช่วงกลางคืนก็จะมืดแล้วก็มองไม่ชัดถ้าเด็กๆไม่เปิดไฟฉายหรือเปิดแสงไฟก็จะแทบไม่เห็นเลยนะคะอากาศก็จะเย็นลงเพราะว่าดวงอาทิตย์เรานะคะ ได้ตกลงไปแล้วทำให้ไม่มีแหล่งให้พลังงานความร้อนเราก็จะรู้สึกเย็นขึ้นนะคะและที่สำคัญเป็นช่วงที่เราพักผ่อนจากการทำกิจกรรมมาทั้งวันนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะกิจกรรมที่เด็กๆนะคะ รู้จักแน่ๆเวลาช่วงกลางคืนนะคะก็คือ ช่วงที่เรากลับมาจากที่โรงเรียนแล้วนะคะเราก็จะ อาจจะ ดูทีวีเนาะตอนเย็นคุณพ่อคุณแม่กลับมาเปิดทีวีให้ดูหลังจากที่เราเรียนเหนื่อยๆรับประทานอาหารตอนเย็นนะคะรับประทานอาหารตอนเย็น อาบน้ำนะคะเพราะว่าเราไปเล่นข้างนอกมาแล้วก็ต้องอาบน้ำล้างคราบสิ่งสกปรก นะคะแล้วก็ก่อนนอนต้องแปรงฟันด้วยถ้าเด็กๆไม่อยากฟันผุ นะคะก็ต้องแปรงฟันด้วยนะและสุดท้ายก็คือการนอนหลับพักผ่อนนั่นเองค่ะ คราวนี้ช่วงกลางคืนแม้ว่าจะเป็นช่วงที่เราหลับ แต่มันก็มีสัตว์นะคะที่ออกหากินตอนกลางคืนก็คือตอนกลางวันเขาจะหลับในขณะที่เราตื่น ส่วนพอกลางคืนเราหลับเขาก็จะตื่นขึ้นมานะคะ อย่างเช่นหมาป่านะคะหมาป่าจะเป็นสัตว์หาอาหารตอนกลางคืน กบนะคะ เด็กๆเคยได้
งูครับ
คะอะไรคะ
งูครับ
ใช่มีงูด้วย เด็กๆเคยนอนอยู่ดีๆ แล้วได้ยินเสียงกบไหมคะ
ครับ
หรือค้างคาวอ่ะค้างคาวเด็กๆรู้จักนะคะ เป็นช่วงเพราะว่าค้างคาวนะคะ เป็นสัตว์ที่หาอาหารตอนกลางคืน เขาก็จะไปหาพวกผักผลไม้นะคะ หรือสัตว์ตัวเล็กๆ กินตอนกลางคืนนกฮูกเวลานกฮูกนะคะ
นกฮูก
ตื่นนอนเขาก็จะส่งเสียงว่าฮูกฮูกฮูกนะคะ เป็นสัตว์หาอาหารตอนกลางคืนเขาก็จะล่าพวกหนู อย่างเช่นพวกหนูนานะคะ เป็นต้นและสุดท้ายค่ะ คุณงูนั่นเอง งู
Snake
ใช่ snake very good นะคะ snake นะคะหาอาหารตอนกลางคืนนะคะอ่ะเพราะว่าสายตาเขานะคะจะมองเห็นในที่มืดได้ดีกว่านะคะอ่ะถึงเวลาช่วงคำถามท้ายบทแล้วนะคะ คุณครูเหมียวถามว่าสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติตอนกลางคืนคืออะไรคะ ไม่ควรปฏิบัติ
กิจกรรม
ข้อหนึ่งหรือข้อสองคะ อันแรกตากผ้าตอนกลางคืน อันที่สอง
ไม่เห็นครับ
รอสักครู่นะคะลูก เอาใหม่นะ เห็นยังคะลูก
ไม่ควรตากผ้าตอนกลางคืนครับ
เก่งมากค่ะ ไม่ควรตากผ้าตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าผ้าจะชื้นนะคะแล้วอาจจะขึ้นราได้ ส่วนอันนี้นะคะคือสวดมนต์ตอนกลางคืนนะคะ บางคนอาจจะเคยไปสวดมนต์ที่วัดนะคะ ไปเวียนเทียนไปวันแห่เทียนพรรษาอย่างเงี้ย ช่วงกลางคืนนะคะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ วนรอบพระอุโบสถ3รอบ ถ้าเด็กๆเคยนะคะอ่ะคราวนี้ถึงเวลาเด็กๆทำงานกันแล้วทุกคนไปเตรียมสมุดมาได้เลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเหมียวมีคำศัพท์มาให้ทำเหมือนเดิมเลยนะคะวันอังคารที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะคะเขียนเลย วันอังคารนะคะ เริ่มฝึกเขียนได้เลยนะคะคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำตามแบบนะคะ เราจะมีคำเกี่ยวกับกลางคืนมา6คำนะคะคำแรก กลางคืน กลางคืนนะคะ คำแรกกลางคืนเขียนแบบนี้นะคะกอไก่ลอลิง อสระอา งองู คอควาย สระอือ นอหนู นะคะ กลออางอกลาง คออือนอคืน กลางคืน เวลาเขียนนะคะ เขียนเรียงลงมานะคะ ไม่ใช่เขียนคำสั่งก่อนนะลูก เขียนวันที่เป็นอันดับแรกตามด้วยคำสั่ง แล้วค่อยเขียนคำที่กำหนดให้นะคะ คำที่สองนะคะ ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ ดอ อัว งอ ดวง จอ อะ นอ จันนะคะทรเราไม่นับนะคะทรจะไม่มีเสียง นะ ดวงจันทร์ คำที่สาม สีขาว สีขาวคือสีของพระจันทร์ที่สว่างเต็มดวงนะคะ บางคนอาจจะเคยเห็นพระจันทร์ลูก ไข่กลมๆอันใหญ่ๆเหมือนไข่ไก่นะคะ อันนั้นจะเป็นช่วงข้างแรม ช่วงที่เริ่มจากไอ้ข้างแรมเป็นช่วงที่พระจันทร์เริ่มค่อยๆแหว่งไปทีละเสี้ยวทีละเสี้ยวทีละเสี้ยวจนหายไป นะคะ
ผมเคยเห็นดวงจันทร์ค่ะ
ดีมาก <laughs> ต่อไปข้อ4ท้องฟ้า เป็นช่วงที่เรามองท้องฟ้าได้สะดวก ช่วงกลางวันเราจะไม่ค่อยอยากเงยหน้ามอง เพราะว่าแสงอาทิตย์จะแสบตามาก แต่กลางคืนเนี่ยท้องฟ้าเนี่ยจะสวยๆนะคะ มีดาว นับล้านดวง มีดวงจันทร์ แต่ถ้าคืนไหนนะคะ ดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ย เราก็จะไม่เห็นดาวนะคะ เพราะว่าแสงจันทร์จะกลบหมด แต่ถ้าวันไหนดวงจันทร์ไม่มานะคะ ก็จะเห็นดาว บ้างนะคะ ข้อ5ดวงดาว ดวงดาว ดออัวงอดวง ดออาวอดาว ดวงดาว และคำสุดท้ายนะคะ นอน นอน เป็นช่วงที่เรานะคะพักผ่อนจากการทำกิจกรรมมาทั้งวัน เราก็จะนอนนั่นเองค่ะ นอ อนอ นอน นะคะ ก็จะมี6คำนะคะ เด็กๆค่อยๆคัดนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด ถ้ารู้สึกว่าเขียนเอียงเขียนเบี้ยว สามารถใช้ยางลบค่อยๆลบนะคะ และเขียนใหม่ได้นะ วันนี้เราทำกันเร็วนะ ก็มีเวลาทำงานกันนะคะ สวัสดีค่ะมะนาว นะคะ โอเคค่ะ ค่อยๆเขียนนะคะ เอาสวยๆเลย นะคะ ก็จะมี 6 คำตามนี้นะ โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยทำกิจกรรมอะไรมากนะคะ ยกเว้นดูการ์ตูนก่อนนอนนิดนึงนะคะ หรือบางคนทำการบ้านนะคะ อย่างเช่นถ้าเพื่อนคนไหนที่มาเรียนออนไซต์เนี่ย ก็จะได้การบ้านตอนช่วงวันศุกร์กลับไปทำ ก็จะต้องทำการบ้านก่อนนอนด้วยนะคะ เริ่มคัดได้เลยนะคะ เอาให้สวยเลย ก็เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนักเรียนจะต้องเขียนชื่อนะคะ ชื่อและนามสกุลของเด็กๆนะคะ เต็มยศเลยนะคะ เด็กชาย เด็กหญิง ตามด้วยชื่อนะคะ เขียนติดกันเลยนะ แต่อย่าติดจนมองไม่เห็นจุดนะคะ ลูกเว้นให้ระยะห่างกำลังพอดีนะคะ นะ จากนั้นเว้นนะคะนิดนึงเพื่อที่เราจะได้เขียนนามสกุลนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยเลขที่เขียนคำว่าเลขที่แล้วก็ใส่ตัวเลขว่าเราเลขที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็สามารถถ่ายรูปนะคะ งานตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนว่าเราเขียนครบไหมหรือเขียนอะไรเกินมา เสร็จแล้วก็สามารถถ่ายรูปส่งลงมาในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูเหมียวจะได้ดูว่า เราทำเรียบร้อย แค่ไหนนะคะ เขียนสวยไหมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าเด็กๆนะคะ จะได้รับความรู้เกี่ยวกับกลางคืนไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
หนูยังเขียนไม่เสร็จค่ะ
เดี๋ยวส่งคลิปให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ